ของอะไร
นี่ร้านขาย ไก่ปิ้งนะครับ มีแหนมย่างด้วยนะ ไก่ย่างแหนมย่างที่ ประเทศกัมพูชานะครับ นะอันนี้เป็นจังหวัดอะไรอ่ะ ไม่รู้ <laughs> มาทางชายแดนจันทบุรีเนี่ยนะครับ
ชายแดนพรม พรม
หอมมากเลยน่ากินเขาขายไม้ละ10 บาทนะ แต่ถ้าแหนมว่าเป็น20 บาท เราเจอทีมงานเรา เดี๋ยวลูกนั่งดีๆก่อน โอ้โห นี่เดินมาจากโรงแรมมาเนี่ย เดินมาตามมาจากโรงแรม ไม่รู้มันเนี่ยเอาทำไงทำไง อยากกินทำไงก่อนทำไงก่อนลูกทำไงก่อน โอ้มันรู้เรื่องภาษาไทยนะเนี่ย นี่หมากัมพูชา อ่ะขออีกมือนึงลูกโอ้ยเก่งมากเลยอ่ะ อ่ะ
ใครเก่ง
หมา
<laughs>
ฟันก็ไม่ค่อยมีเนี่ย
อ๋อ
โอ้เก่งเว้ย
คุยกันรู้เรื่องด้วยใครเก่งกว่าใคร
ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง หมากัมพูชา
อืม
นี่เป็นหรืออาจจะเป็นการตลาดของทางร้าน ไม่ใช่หรอกครับเพราะเอ้ย
มันเอาออกเองมันเอาออก
การขายไก่ ปิ้งขายของปิ้งไม้ละ10 บาทนะ ที่กัมพูชานะครับ ที่กัมพูชาได้เนี่ย ตรงนี้เป็นชายแดน ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินแถวตลาดกันนะครับ ไป